สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งสุขุสุคน เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุคนครับมื้อนี้ครับพบพ้อกับ เอฟ ซี พลังเงียบ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมวันจันทร์ครับพี่น้องโอ้ฝนตกพี่น้องฝนตกลิ้นแซ่ๆเลยครับทางปลายบางครับพี่น้อง ฝนตกดีครับพี่น้องทางนี้ว่านก็ตกมันเป็นร่อง ร่องมรสุมเพิ่นแถวนี้แถวปลายบางนี่บางกรวยนี่ คือมากก็คือตกตลอดนะครับไม่มีพักนี่ตอนนี้ยังฝนตกฝนลิ้นอยู่ครับพี่น้อง ตกแซ่ๆอยู่ครับพี่น้องผมอัดคลิปก็ได้ เป็นยังไงครับเมื่อคืนนี้ครับ น้องอุ๋งอิ๋งกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องทำการแสดงอยู่บ้านเพชรครับอำเภอ โอเค แสดงอยู่ทางอำเภออุทุมพรครับพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงบ่ผิดหวังครับพี่น้อง บ่โจคนนี้โพดพี่น้องว่ามวลประชาชนครับพี่น้อง เต็มสังกะสีอาญาครับเมื่อคืนนี่ เต็มสังกะสีอาญาครับบ้านเพกอำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษ มวลประชาชนนี่แหละครับ มหาศาลครับเมื่อคืนนี่คนหลายครับ แล้วก็เมื่อวานนี่น้องอิงก็ มีสองงานนี่ครับเมื่อคืนนี่ ช่วงเช้านี่สิเป็นงานวางศิลาฤกษ์ ทางโพนทรายร้อยเอ็ดแล้วก็ตกกลางคืนมา น้องอิงกลับบ้านก็ได้ไปนอนครับพี่น้องนอนพักผ่อน แล้วก็ไปถึงเวทีช่วงค่ำๆแล้วขึ้นเวทีต่ออยู่จังหวัดอยู่เอ่ออำเภออุทุมพรศรีสะเกษครับเมื่อคืนครับ เป็นยังไงครับความใจสู้ของน้อง ความอึดความอดทนของน้องสู่การสู่งานพี่น้องเราสามารถเมืองเป็นตัวอย่างได้เด้ครับ น้องๆหนูๆรุ่นหลังๆสามารถเมืองผิวหญิงเป็นตัวอย่างได้ ฮอดผู้ใหญ่พุ่นล่ะครับ บ่มีบ่นมีจมครับน้องอิง นี่เฮาเมืองเป็นตัวอย่างได้ครับในความอดทนในการสู่งานสู่การสู่งาน นี่ครับมันเป็นตัวอย่างได้ ความเพียรพยายามความอดทนน้องอิงนี่ผ่านความลำบากมากครับพี่น้อง ผ่านความยากลำบากมาแต่เล็กแต่น้อยนะพี่น้องเนาะนอนอยู่ข้างคอกงัวคอกควายบ้านเฮาว่าก็ได้ นี่แหละคนต้องมีความอดทนสูงน้องอิงนี่ แล้วก็นิ่งน้องอิงนี่เป็นคนนิ่งนะครับ ถึงเฮาเห็นเพิ่น แล่นเล่นหลังฮ้านหลังเวทีแต่เวลาเอาจริงเพิ่นก็เป็นคนนิ่งนี่ครับ มีสติแท้ๆสติ เป็นคนมีสมาธิกับสติสูงที่สุดเลยน้องอิงนี่เนาะ อีหลีครับ ไมค์ก็ต้องร้องเพลงมือก็ต้องรับทิปหาที่ร้องเพลงเส้นเห็นบ่สสมาธิเป็นเป็นคนที่สมาธิดีที่สุดคือน้องอิงแหละผมว่ายอมรับเพิ่นเลย แล้วก็อย่าลืมครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องอิงครับ ปีนี้ปีแรกน้องอิงได้แล้วครับ เอ่อ ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กปีที่แล้วปีสองพันยี่สิบสามน้องอุ๋งอิ๋งได้ เพิ่นได้เอารางวัลนี้ไปมอบให้อยู่ผมจำได้บ่ผิดก็คืออยู่ หมอชิดสองครับพี่น้อง ตอนนั้นน้องอุ๋งอิ๋งใส่ชุดกระโปรงครับพี่น้องสีออกขาวๆแล้วก็เป็นลายลูกไม้แล้วก็ใส่รองเท้า น่าจะอยู่หมอชิดสองครับ ทีมงานทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี่ เพิ่นเอาไปมอบให้อยู่หลังเวทีเลยครับจำได้อยู่ครับตอนนั้น พื้นสนามยังแฉะๆเลยหมอชิดสอง ช่วงช่วงนี้แหละพี่น้องเนาะช่วงหน้าฝนนี่แหละ เพิ่นเอาไปมอบให้อยู่หลังเวที อยู่หมอชิดสองน่ะพื้นยังแฉะๆเลยครับผมจำได้ครับ น้องอิงครับเปียผมอะจำได้เลยปีที่แล้วน้องอิงได้รางวัลนี่ ปีนี้อย่าลืมครับพี่น้อง ไปโหวตซอยกันได้หลายครับพี่น้อง มือนี้อัปเดตคะแนนกิจกรรมขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสองพันยี่สิบสี่ ประจำวันจันทร์ที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเนาะ อัปเดตล่าสุดเลยครับ วันจันทร์ น้องอิงครับนำมาอันดับหนึ่งครับพี่น้อง สองหมื่น สองหมื่นหกพันกว่าคะแนนนะครับพี่น้องอันดับหนึ่งเลยครับน้องอิงครับ อันดับหนึ่งครับ นี่ครับอันดับหนึ่งครับ สองหมื่นหกพันกว่าคะแนนครับ อันดับสองนุ่นดำดงหนึ่งหมื่นหกพันคะแนนหนึ่งหมื่นหกพันกว่าคะแนนครับ อันดับสามไรอัน กาดบัณฑิตหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าคะแนน นี่หนึ่งสองสามนะพี่น้อง ห่างอยู่ครับแต้มห่างอยู่พี่น้อง แต่เขาก็จะชะล่าใจครับ คะแนนก็นำห่างเนี่ยจังหน่อย จะชะล่าใจครับ อันดับสี่นะพี่น้องเนาะ น้องซีแกรม โตเกียวมิวสิก แปดพันสี่สิบคะแนน อันดับห้า รีโออาทิตย์น้องรีโออาทิตย์ สี่พันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับหก นุก ธนดล น้องนุกธนดลนะพี่น้อง ดังครับคนนี้ก็ได้ สามพันแปดร้อยสอง คะแนน อันดับแปดสอนรามน้ำเพชร หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ คะแนนอันดับเก้า เพชรคทาวุฒิ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คะแนนอันดับสิบน้องแอมชนชาน้องแอมชนนิชา หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด คะแนน อันดับสิบเอ็ด โอ้ น้องปายน้องน้องยังไงนะ น้องปายปายออดิโอพี่น้องแปดร้อยเจ็ดสิบสองคะแนน นุกปายเหรอพี่น้องอาจจะเป็นที่เขาจะว่ากันนะครับ น้องอิงนับหนึ่งครับ น้องอิงคะแนนโหวตนับหนึ่งครับพี่น้อง สองหมื่นหกพันกว่าคะแนนครับ อย่าชะล่าใจครับเหลือเวลาโหวตอีกเจ็ดมือครับพี่น้อง เพราะว่ากิจกรรมนี้เขา เริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดถึงยี่สิบพฤษภาคมครับพี่น้องวันนี้วันที่สิบสามแล้วครับ อีกเจ็ดมือ เข้าซอยกันครับพี่น้อง ให้น้องอิงได้รับ สองปีซ้อนครับ ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กครับให้พี่น้องอิงให้น้องอิงได้รับสองปีซ้อนเลยพี่น้องถ้าผมว่าได้ได้แท้แน่นอนแหละครับ คะแนนนำมาแล้วครับพี่น้องคะแนนคะแนนนำมาหลายแล้วครับอันดับหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้เขาโหวตนี่ครับพี่น้อง เขามีหลักการในการโหวตอยู่ด้วยครับ ในโอ้ไปโหวตในแอปพลิเคชัน ลูกทุ่ง แอปพลิเคชันลูกทุ่ง น่าจะแอปพลิเคชันน่าจะแอปพลิเคชันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับพี่น้อง น่าจะโหลด ทาง Play Store คะแนนการฟังหนึ่งร้อยแต้มเท่ากับหนึ่งโหวต หนึ่งนาทีการฟังเท่ากับหนึ่งแต้ม โอ้น้องไปฟังหนึ่งนาทีเขาก็จะได้หนึ่งแต้ม พิเศษสำหรับผู้ลงทะเบียนใหม่กรอกข้อมูลครบถ้วนรับไปเลย หนึ่งพัน แต้ม เริ่มกิจกรรมตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้ำเฉพาะช่องทางในแอปพลิเคชัน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก โหลดแอปพลิเคชันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอ๋อ iOS และ Android อันนี้ Android กับ Play Store นะครับพี่น้อง ระบบ Android ผมก็ใส่ระบบ Android อยู่ครับ ทาง Play Store ต้องไปโหลดก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปหาวิธีก่อนครับ เดี๋ยวผมไปหาไอ้ วิธีโหลดนี่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปหาวิธีหาวิธีโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งครับต้องไปหาวิธีเฮ็ดไหมพี่น้องว่าโหลดเราไปเฮ็ดจังไดจังซี่นะ ถ้ารู้อยู่ดอกโหลดแอปพลิเคชันนี่รู้อยู่ครับต้องเข้า Play Store ครับ Android ต้องผมโหลด Android ต้องเข้า Play Store เราไปโหลดลูกทุ่งเน็ตเวิร์กโอ้น่าจะพิมพ์คำว่าลูกทุ่งลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก น้องก็โหลดมาเดี๋ยวไปเมืองวิธีก่อนครับเดี๋ยวไปหาเมืองคลิปก่อนนะพี่น้องว่าเขาจะโหลดจังไดแล้วก็โหวตจังได ซอยๆกันนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะไป เมืองก่อนครับไปหาวิธีก่อน ให้น้องอิงให้ได้ครับสองปีซ้อนครับพี่น้อง อย่าพลาดครับพ่อปีนี้ ไอ้ ไอ้เสนอรายชื่อตอนที่ว่าเขาไอ้ อิหยังอะ ขวัญใจมหาชนน่ะ ที่บ่มีรายชื่อของน้องอิงอะ บ่เป็นหยังครับเฮามาเอารางวัลนี้ก็ได้ครับพี่น้องขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี่แหละครับ ซอยกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปหาวิธีก่อนครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับไปหาวิธีก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับผม